โอเคนะคะ เรามีเอกสารให้คุณครั้งนี้เนี่ยมีอยู่หลายชุดนะคะ อย่างงนะ ทุกคนคงได้รับเอกสารที่ถ่ายสำเนาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถูกไหมคะ ก็แนะนำว่าให้ปริ้นเอาเอกสารขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อให้สะดวกในการเรียนการสอนนะ เพราะหลักสูตรนี้จะไม่เหมือนที่อื่นตรงที่กิจกรรมด้วยนะ เอามาดูเรื่อง internal audit ค่ะ Internal Audit เนี่ยเป็นหลักสูตรที่เรา เป็นมาตรฐานสากล นะคะ ซึ่ง ในจุดประสงค์หลักสูตรนี้ก็คือต้องการให้พวกเราเรียนทั้งหลักทฤษฎี และหลักปฏิบัติ นะคะ เพื่อให้พวกเราเนี่ยสามารถจะเอาความรู้นี้ไปใช้นะคะหลักปฏิบัตินี้เป็นหลักปฏิบัติที่มีการทดสอบมาแล้ว มีการพิสูจน์มาแล้วนะคะว่ามันปฏิบัติได้จริงนะคะ ในทางปฏิบัติต้องทำอย่างนี้นะคะ ถัดไปก็คือต้องการให้เราเข้าใจแนวทางการตรวจประเมิน ซึ่งแนวทางเนี่ยมันอ้างอิงตามมาตรฐานหนึ่งค่ะ เรียกว่า ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นเก้าพันสิบเอ็ด อ่า นะคะ เป็นเรื่องของการตรวจประเมินโดยตรงนะคะอ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสิบเอ็ด นะคะ เป็นเรื่องการตรวจประเมินโดยตรง นะ เป็นเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวจะชี้แจงต่อไปนะคะ เป็นตัวที่กำกับหลักสูตรนี้เลยนะคะ หลักสูตรนี้เดินตามมาตรฐานนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสิบเอ็ด นะคะ นะ การตรวจประเมินของเราเนี่ยจะ สามารถทำได้อย่างมีเป็นระบบและก็มีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าเราเดินตามมาตรฐานสากลของของแนวทางนี้นะคะ แล้วก็ทำไมเราจะต้องเรียนหลักสูตรนี้ก็คือ พวกเราที่จะเป็นผู้ตรวจประเมินภายในเนี่ย เราก็จำเป็นต้องมีการฝึกอบรมค่ะ เป็นข้อกำหนดของมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะ บังคับเอาไว้นะคะ ใครที่จะเป็น Internal Auditor จำเป็นต้องเรียนหลักสูตรนี้ ซึ่งตามปกติเราจะเรียนไม่ต่ำกว่า สอง วัน เนื่องจากวันที่หนึ่งก็คือต้องทบทวนข้อกำหนดทั้งหมดนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราให้ให้ให้พวกเราเนี่ยได้เรียนก่อนล่วงหน้าแล้วเรื่องข้อกำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่สองก็จะเข้าสู่เรื่องหลักการของการตรวจประเมินนะคะ โดยตรง ความหมายค่ะ ความหมายของการตรวจประเมินมีอะไรบ้างนะคะ เรามักจะเรียกคำว่า System Audit หรือ Internal Audit นะคะ คำว่าถ้าคำว่า Internal Audit เนี่ย มีการใช้คำนี้มานานแล้วในระบบของการตรวจประเมินบัญชีและการเงินค่ะ นะคะ ทุกบริษัทนี้เขาจะต้องมี internal auditor นะคะ เวลาเขาพูดว่า internal auditor เนี่ย มักจะหมายถึงทางบัญชีการเงินนะ อันนั้นคือในอดีต ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการตรวจในลักษณะของการตรวจระบบ ระบบงานคือระบบของทั้งบริษัท หมายความว่าตรวจทุกหน่วยงาน ตรวจทุกแผนกค่ะ เป็น system ค่ะ ตรวจทั้งหมดค่ะ ไม่ได้ตรวจเพียงแต่ ไม่ได้ตรวจเพียงแต่ ทางด้านบัญชีการเงินนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดว่า System Audit นี้ก็ถือว่า ใช่นะคะ ทีนี้ การตรวจประเมินเป็นอะไร การตรวจประเมินเป็นอะไร การตรวจประเมินเป็นการทำงานอย่างเป็นอิสระและเป็นระบบค่ะ keyword คือคำว่าเป็นระบบและเป็นอิสระ คำนี้หมายความว่ายังไงนะ นะเป็นอิสระคือผู้ตรวจเนี่ย นะเราจะให้อิสระเขานะคะผู้ตรวจจะมีอิสระค่ะในการจะเข้านอกออกในไปตรวจระบบงานนะคะในแผนกที่เรามอบหมายนะ หมายความว่าถึงถึงแม้จะอิสระแต่ก็มีกรอบระดับหนึ่งนะซึ่งกรอบเป็นอะไรวันนี้ก็ได้พูดกันนะคะ ก็มีอิสระที่จะตั้งคำถามที่จะตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานอื่นนะคะ นะเพื่อจะแสดงอะไรฮะผู้ตรวจเนี่ยเป็นคนที่ทำหน้าที่ไป ค้นหาความจริงค่ะ นะผู้ตรวจทำหน้าที่ค้นหาความจริงค่ะนะซึ่งเราเรียกว่า fact finding การค้นหาความจริงนี้เรียกว่า fact finding นะคะสลับหน้าจอมาที่อาจารย์จะเขียนคำนี้ให้นะคะ นะคะ สลับมาที่ วิดีโอนะคะ การตรวจประเมินเนี่ยก็คือการทำ fact finding fact แปลว่าความจริง ค่อยๆไปนะคะ น้องๆไม่ต้องกังวลเรื่องภาษาอังกฤษอาจารย์จะแปลให้ตลอดนะคะนะ fact ก็คือความจริง finding ก็คือการค้นหา แปลว่าการค้นหาความจริงนะการค้นหาความจริงค่ะ การตรวจประเมินคือการค้นหาความจริง เราไม่ได้ไปตัดสินใครเลยนะฮะเราแค่บอกว่าข้อเท็จจริงสิ่งที่เราเห็นคืออะไร สิ่งที่เราเห็นนั้นคือหลักฐานค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปตรวจเนี่ยเรากำลังเปรียบเทียบหลักฐานของ เอ่อเอกสารนะคะเราเรียกว่าแผนงานเนาะหลักฐานที่เป็นเอกสารเราเอามาเทียบกับสิ่งที่เราเห็นว่าทำจริงกับไอ้ที่เขียนไว้นะมันตรงกันไหมค่ะเพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่ากิจกรรมทางด้านคุณภาพค่ะเราไปตรวจกิจกรรมด้านคุณภาพคือการทำงานของเขานะว่ามีผลที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นไปตามแผนงานที่วางไว้หรือไม่ค่ะ นะ เราเข้าไปตรวจเพื่อเปรียบเทียบ สิ่งที่เป็นจริงที่เราเห็นกับแผนงานเอกสาร เอกสารคืออะไร เช่นแผน เช่นระเบียบ เช่นคู่มือทำงานนะ เอกสารที่เขียนว่าฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ กับของจริงตรงกันไหมค่ะ เราต้องการเปรียบเทียบสองอย่างนี้ค่ะ นะคะ นะ คือเหมือนกับเป็น คิว ซี ของระบบเนาะ อ่า เราเป็น คิว ซี ของระบบ คือไปเปรียบเทียบ อ่า เหมือนกันไหมนั่นเองนะคะ แล้วเรายังดูอีกว่าการปฏิบัติที่เราเห็นเนี่ย นับว่าใช้ได้ไหมค่ะ อ่า เราจะมีการตัดสินใจตรงนั้นระดับหนึ่งนะ คำว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้มันมีหลักเกณฑ์ค่ะ คือมีมีคำว่ามีประสิทธิผลไหมค่ะ อ่า อันนี้จำเป็นนะคะ ประสิทธิผลค่ะ auditor สนใจประสิทธิผล มากกว่าประสิทธิภาพ อ่า ทำไมเป็นอย่างนี้ ประสิทธิผลคือการดูปลายทางเลย ประสิทธิผลเท่ากับอะไรฮะ ผลที่เกิดขึ้นหรือผลลัพธ์ค่ะ เราดูผลลัพธ์เลยว่าไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสิ่งที่ออกมามันเป็นยังไง เราเรียกผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หรือผลงานนั่นเองใช่ไหม อ่า เราดูว่าผลงานใช้ได้ดีหรือไม่ค่ะ นะคะ เหมือนกับว่างานที่เราทำเนี่ยนะคะ ผู้ตรวจเนี่ยไม่ได้เห็นตั้งแต่ต้นว่าเขาทำงานกันยังไงตั้งแต่แรกนะคะ ความเป็นมาก็ไม่อาจจะไม่รู้ทั้งหมดนะ แต่สิ่งที่เราเห็นคือณเวลาที่เราเดินเข้าไปดูนั้น เราเห็นปลายทางแล้วไง มันออกมาแล้วเป็นแบบนี้อ่ะ มันออกมาเป็นสินค้าแบบนี้ และมันก็อาจจะมีข้อบกพร่อง มีสินค้าออกมานะคะ และมันไม่สมบูรณ์หรือเปล่า ประสิทธิผลคือผลงาน คือสินค้า คุณภาพดีหรือไม่ดี เราเข้าไปดูเลย ถ้ามีข้อบกพร่องมันบอกได้เลย ตามสเปคของบริษัทนะคะ เพราะฉะนั้นเราเน้นที่ดูประสิทธิผล ประสิทธิภาพดูไหม ประสิทธิภาพอยากดู แต่ว่ามันดูไม่ได้หมด นะ อ่า ดูไม่ได้หมด ถ้าเขาไม่ได้วัดเอาไว้ ไม่ได้กำหนด เอ่อ เป็น เป็นข้อมูลไว้เนี่ย เราอาจจะบอกไม่ได้ว่าประสิทธิภาพจริงๆแล้วดีหรือไม่ เช่น เขาทำงานเร็ว เร็วมากแค่ไหน ดี ดีพอแค่ไหนเนี่ย มันพอมองออกได้นะ เห็นเป็นสินค้า เห็นเป็น รูปธรรมใช่ไหม แต่ว่าเร็วแค่ไหน ไวแค่ไหนนะ ราบรื่นแค่ไหน อันนี้เราไม่รู้แล้ว นะคะ และจะมีอีกหลายประเด็น ซึ่งผู้ตรวจเนี่ย อาจไม่สามารถตรวจได้ณเวลาที่เข้าไปนะคะ นะ แต่ดังนั้นเวลาเราดูเราดูผลที่เกิดขึ้นค่ะ เราดูผลที่เกิดขึ้น เพราะเราเน้นตรงประสิทธิผลนะคะ ประสิทธิภาพเราก็อยากดู แต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมดค่ะ โอเคนะคะอ่า น้องก็อาจจะถามแล้ว ประสิทธิภาพกับประสิทธิผลต่างกันตรงไหนเอออ่ะขอกลับมาที่หน้าจอค่ะ ขอกลับมาที่หน้าจอวิดีโอนะคะอ่ะล่ะอาจารย์ตั้งคำถามไม่ให้เราหลับ เออ ประสิทธิภาพกับประสิทธิผลมันจะต่างกันยังไงฮะเอออ่ะฟัง ฟังความหมายของพวกเราหน่อย อ่า ประสิทธิภาพกับประสิทธิผลจะต่างกันตรงไหนเอออันนี้เป็นสิ่งที่ auditor ต้องรู้เนาะอ่าอ่าอาจารย์ได้ยินเสียงงุมงำงุมงำจากน้องแป้งค่ะ น้องแป้งคะเออน้องแป้งตอบได้เลยอาจารย์รู้ใช่ไหมคุณจินก็ตอบได้เลยเนาะ <laughs> ส่ายหัว <laughs> ส่ายหัวได้ไงแป้งเธอเออประสิทธิผลคือ คืออะไรคืออะไร คืออะไร นะอ่า ใครตอบได้บ้างใครตอบได้บ้าง ประสิทธิผลคืออะไรให้เราพูดเองอ่านะคะกุ้งคะได้ไหมคะกุ้ง อาจารย์พูดย่อๆเนี่ยในความคิดของหนูประสิทธิผลเป็นอะไร
ประสิทธิผลก็คือผลของงานหรือเปล่าคะ
ใช่ผลของงาน
เป็นผลของงาน อา
ใช่ผลของงาน
ใช่ที่เราเห็นเป็นรูปธรรมที่สุด อา ค่ะ
ใช่เช่นผลิตสินค้า นะคะประสิทธิผลคือ นะผลิต ได้ สินค้าดีใช่ไหม สินค้าออกมาดี นะวันนี้จะส่งสิบชิ้นส่งได้สิบชิ้น หรือส่งของขนส่งเคมีได้สิบถัง ตามที่กำหนดไว้อ่าอันนี้คือผลงานเกิดขึ้นใช่ไหม ผลงานดีโอเค ทำได้ตามเป้าหมายนี่เป็นผลงานละนะคะแต่ประสิทธิผลเป็นไงคะ อ่ากับประสิทธิภาพจะต่างกันยังไงเนาะส่งของได้แต่ที่ถ้าประสิทธิภาพคือ อาจจะส่ง ช้ากว่า เวลาที่ตกลงกันไว้อย่างนี้เรียกมีประสิทธิภาพไหม ขาดประสิทธิภาพถูกไหมเออสมมติว่านัดกันว่าบ่ายสามจะส่งของอ่ามันก็ได้ส่งหรอกสิบถังเรียบร้อยส่งเรียบร้อยละ แต่ว่าไอ้สิบถังเนี่ยไปถึงช้าไปหนึ่งชั่วโมง ไปถึงสี่โมง อย่างนี้เรียก มีประสิทธิผลนะแต่ขาดประสิทธิภาพถูกไหมพวกเรา นะเข้าใจยังเอ่อขาดประสิทธิภาพ คือ มันก็ได้ตาตามเป้าแต่ขาดไปเรื่องเวลา ส่งช้าไปหน่อยอย่างนี้คือยังมีข้อตำหนิติติงอยู่เนาะ นะ ถ้าเกิดส่งเร็วกว่าล่ะ เอ่อมีประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพใช่ไหม อ่าส่งเร็วกว่าแผนลูกค้าก็ดีใจอ้าว ดีใจอ่ะเออคุณมาเร็วเนาะเออดี แต่ไม่ทราบนะลูกค้าบางคนอาจจะไม่ชอบใช่ไหม มีบางคนนะ นัดส่ง เอ่อวันวันเสาร์ เราดันไปส่งวันอังคารอย่างเงี้ย ไปส่งก่อนน่ะ อาจจะถูกลูกค้าตำหนิได้มีไหมคะ มีไหม มีไหมคะคุณจินตามประสบการณ์มีไหม ลูกค้าตำหนิไหมไปส่งก่อนเวลา มี <laughs> อันนี้แปลกไหมไปส่งก่อนเวลาแต่ไม่สามารถบอกว่ามีประสิทธิภาพนะ คือเร็วเกินไปแต่ลูกค้าไม่เอาอ่ะเพราะลูกค้าบอกว่าอย่างนี้ฉันต้องจ่ายตังค์คุณทันทีไหมเนี่ย เอ้ยตังค์ฉันยังไม่มาฉันต้องมาวันเสาร์อ่ะฉันคุณวันเสาร์ไงคุณก็ดันอังคารคุณนี่นะกลายเป็นข้อตำหนิคือไม่ ถูกไหม อันนี้เนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันดังนั้นคำว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่แปลว่าเร็วทุกครั้งเสมอไปนะ เร็วเกินก็อาจมีตำหนิได้นะเออมีประสิทธิภาพนั้นแปลว่าเออลูกค้าพอใจหรือเรามีความพอใจนะ นะพอใจทั้งสองฝ่ายยิ่งดี เราพอใจคนเดียวลูกค้าไม่พอใจก็ไม่ถูกนะอันเรียกไม่มีประสิทธิภาพเหมือนกัน นะคะดังนั้น auditor จึงเน้นว่างานเสร็จไม่เสร็จค่ะ เพราะ auditor นี่อาจไม่รู้ว่าตกลงคุณส่งช้าไปหนึ่งชั่วโมงไหม อาจจะไม่รู้นะแต่รู้ว่าส่งเรียบร้อยแล้วเออดีลนี้ปิดได้ส่งของเสร็จจบนะ auditor รู้แค่นี้เป็นอันว่ารับได้ใช้ได้ แต่ถ้าในกรณีที่ ตัวชี้วัดของบริษัทเราอันนี้อาจารย์พูดลึกลงไปนะ กรณีตัวชี้วัดของเราบอกวัดเอาไว้ว่า เราต้องส่งของทันเวลา ไม่ช้ากว่าที่กำหนดไว้อ่ะดังนั้นการส่งก่อนถือว่าผ่านใช่ไหม ถ้าตัวเลขมันชี้วัดอย่างนี้ก็นับว่ามีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล นะคะ เพราะว่าตัววัดบางอย่างภายในบริษัทก็วัดเรื่องประสิทธิภาพก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะสมควรที่จะวัดเหมือนกันอ่าโอเคนะคะ นะนี่คือคำว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลค่ะ นะคะอ้าวต่อมามามาดูซิ กลับมาที่สไลด์นะคะ อาจารย์ค่อยๆไปให้นะเพื่อเราจะไม่มึนงงนะคะ สรุปการทำงานอย่างเป็นระบบนี้นะคะ นะเป็นการตรวจสอบนะ internal audit หรือ system audit นะคะเป็นการตรวจสอบที่เป็นระบบและเป็นอิสระนะคะที่เราจะเข้าไปตรวจเปรียบเทียบผลงานนะที่เกิดขึ้น เทียบกับแผนที่วางไว้ เทียบเทียบกับแผนที่วางไว้นะคะอ่า เราจะดูว่า ต่างกันไหมอย่างหนึ่งนะคะถ้าต่างกันนั้นเราจะจดบันทึกค่ะ นะแล้วถ้าดูลึกลงไปก็จะดูว่ามันใช้การได้ไหมคือถือนับได้ว่ามันเป็นผลงานที่ดีหรือเปล่าเราเรียกมีประสิทธิผลไหมนะ แล้วมันเหมาะสมกับ วัตถุประสงค์ที่วางไว้ไหมคือ การทำงานต่างๆเนี่ย เป็นไปตามตัวชี้วัดหรือเปล่า เขาดูปลายทางเลยว่าคุณตั้งตัวชี้วัดอะไรแล้วเป็นไปตามนั้นไหมนะ